สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Dream League Soccer แบบโหดๆกันเลยนะครับ แม่งผมจะเอาแบบให้โหดเลยนะ รอบนี้นะ เอาแม่งแบบ มหากาโวโหดเลยนะครับ เอาแบบให้สลบตบตีนเลยนะ เอาแบบ สัก10-0ก็พอใจแล้วนะ20นี่โอ้โหยิ่งดีครับ ผมเห็นในใครว่าเล่น 22-0 ครับ ลืมละ มาถึงก็ฟาวเรียบร้อย <laughs> ไอ้สัสเอ้ย พอดีเจ็บคอนะ เสียงเลยแหบนิดหน่อย โอ้โหเหี้ยเปิดไป แล้วกูจะเปิดไปซ้ำแผลแม่มึงไง ไม่ต้องกลัวครับ ประตูมันวิ่งไม่ทันเมสซี่ผมหรอก โอ้โห แม่งไว ไวสัตว์ไว กูจะเอา20-0ได้ไหมเนี่ย ผมว่าไม่ได้หรอกนะ กี่ศูนย์ก็เอา ขอให้โหดแล้วกัน ขอให้โหดแล้วกัน กูขอโหดแล้วกัน อย่าให้ผมได้โมโหนะ ผมโมโหนี่เล่นจริงเลยนะครับท่านผู้ชม พอดีผมไม่อยากเล่นจริงนะ เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์อัมพฤกษ์อัมพาต โอ้โห ลูกไหนสวยๆผมจะ replay นะ ลูกไหนไม่สวยก็ ไม่ต้องรีแม่งอะ ได้เปิดเสียงไว้ โอ้ไม่ได้เปิดเสียงด้วย ช่างแม่งเถอะ โอ้โห ลูกนี้ไม่ค่อยสวย มึงจะแย่งหาแม่มึงไง มึงจะแย่งหาแม่มึงไง เข้าไปอีกหนึ่งลูก เอารัวๆเลยครับท่านผู้ชม ไม่รีแม่งละ ลูกไหนสวย ดูอย่างนี้ก็ได้ไม่ replay หรอก ข้ามหัวไปยิงเรียบร้อย แค่นั้นแหละ จบ มา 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 เร็วๆ ด่วนด่วน พอดีผมรีบ โอ้โห ไอสัตว์ ส่งให้ใคร ส่งให้ใคร ก็ส่งให้ใคร เมสซี่ผมก็ยิงโหดนะ อันที่จริง เข้าไปอีกหนึ่งลูก เอาแบบรัวๆเลยนะครับ อย่าให้ผมขึ้นนะ ผมขึ้นนี่เร็วกว่านี้อีก พอดีวันนี้หัวร้อนนะท่านผู้ชม โอ้โห โดน right kick โอ้โห มึงไล่ๆหาพ่อมึงไง มึงไล่สองที เขาเรียกว่าไล่ๆครับ ไป โรนัลโดกู ได้ยิงบ้างแล้วเว้ย 4-0 ไปแล้วครับ ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ เหมือนผมจะไม่ถึงหรอก 10-0 อะ แค่ครึ่งแรก 5-0 นี่ผมก็ดีใจละ 6-0 นี่ก็ทำดวงชะตาให้ถึง 10-0 ได้ละ 6-0 นี่ก็มีโอกาสถึง 10-0 แล้วในรอบสอง 5-0 กูยังไม่ถึงเลย กูจะมา 6-0 ได้ไง ก็พูดไป โรนัลโดผมยิงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงไปทำเพื่ออะไรนักหนา ชุบ ต้องเล่นโหดๆนะครับ โห ฟาวเปล่า ฟาวเปล่า จุดโทษเปล่า จุดโทษเปล่า นั่นแหละ สวยงาม ผมจะยิงแบบธรรมดา <laughs> ไอสัตว์ได้โคตรควาย ไอ้เหี้ยยิงจุดโทษไม่เข้า ไอสัตว์จุดโทษทำไมไม่เข้าวะ อัดคานเฉย น้องพีเหรอ น้องพีเหรอ มาครับ ส่ง เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ข้ามคานไปนะครับ โอ้โห ต้องเล่นอย่างรวดเร็วครับ ใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ย อ๋อ เชี่ยพลาด พลาดอีก พลาดอีก หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเอ๋ย เฉลยการ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย ยุ่งยากซะจริงเลย แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม แป๊บ ขออภัย มาต่อกันเลยนะ ชึบ มาครับ ครึ่งที่2โอ้โห 5-0 นี่กูจะถึง10 0ไหมเนี่ย อีก5ลูก อีกมากครับท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วง อีกเยอะผมบอกเลย อีกเยอะ อีกเยอะ แล้วกูไปยิงนิดเดียวทำไมวะ เยอะครับ มาสวยงามมงไป กูว่าละ อีกเยอะ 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 อีกเยอะครับท่านผู้ชม ก็ยังพอยิงได้อยู่นะผม ฝีมือยังไม่ตกครับระดับนี้ ฝีมือยังไม่ตกเว้ยเฮ้ย เอาจริงแม่งเลยดีไหมเนี่ย ถ้าเกิดผมเอาจริงนี่ ขี้เกียจซื้อตัวอีกนะครับ ใบแดงทั้งทีมครับ ถ้าเกิดผมเอาจริง ใบแดงทั้งทีมครับท่านผู้ชม แต่ผมไม่อยากเอาจริงเฉยๆนี่แหละ ฮะ กลัวเสียโรนัลโดและเมสซี่ไป แต่มันก็คืนให้หรอก แต่ว่า มันขึ้นแดงเลย ไม่ชอบ ผมยังไม่เอาจริงตอนนี้ เจ๊กูได้เอาจริงนะ ส่งไปดิ ยิง ไม่เลยสัสโอ้โหผมไม่ได้10-0แน่นอนไอ้เหี้ยเพิ่ง6-0เองเวลาจะหมดแล้วครับ จะหมดหรือเปล่าวะเนี่ย นี่แหละสวย สวย สวยสวยโอ้โหแค่นี้ก็ยิงไม่เข้าไอ้เหี้ยโคตรควาย โอ้ไม่ได้7-0สักทีผมว่าผมไม่ถึงหรอก บอกคือ นะว่าผมไม่ได้โหดป่านั้น จะ10-0มันจะไปโหดอะไรป่านั้น10-0 10-0มันจะได้ไหมแค่นั้นแหละ10-0มันจะได้ไหมแค่นั้นแหละ เจอทีมกระจอกด้วยไง เอ้ยมันเจอทีมโหดด้วยพูดผิด เจอทีมโหดด้วยไงครับ นี่แหละปัญหา ไอ้เหี้ยนี่แหละไงปัญหา ทีมกี่ดาววะลืมละ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าสำหรับผมนี่โหดมาก ติดตลอดไอ้สัตว์ติดตลอด8-0นี่ก็ดีละ อ่ะเร็วๆอีกสัก2ลูกดิ อุ้ยเกือบเข้า ผู้รักษาประตูผมรับได้เสร็จครับขว้างไปเบาๆโอ้โหแม่มึง ผู้รักษาประตูนี่ขว้างเบาชิบหายเลย7-0นี่ก็โชว์เผาดีละ ไป7-0โหบวกอีก2 8-0เร็วๆเร็วๆเร็วๆต้องรีบ8-0ครับท่านผู้ชม ต้องรีบครับโอ้โหบวก2ไปไปไป 8-0ก็ดีใจแล้วเว้ยยา เล่นจริงแล้วไอ้สัตว์กูเล่นจริงแล้ว อีกูเล่นจริงแล้ว เกือบ หมดเวลาครับในที่สุดก็แค่7-0ครับท่านผู้ชม ถือว่ากจเก่งจริงครับกากจริงอะไรอย่างงี้ นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนมีตัวอะไรให้ซื้อวะ สนามแม่งไม่ต้องเคลียร์ เดี๋ยวดูสนามก่อน สนามนี้แม่งตั้ง 15,000 กูจะซื้อได้ มีสนามอื่นไหม สนามแบบไหนบ้างมันก็เหมือนกันหมดปะวะ โอ้โหแบบนี้ สวยมาก กูมีเงินพอไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับบวกเงินก็ได้เฟ้ย บวกเงินดิ ชึบเท่าไหร่ละ นี่เท่าไหร่ครับเงินผม บวกไป 17,000อยู่เลยสัตว์กูจะเอา 20,000 เฮ้ย 17,000หรือ 170,000วะกูดูไงเป็น 17,000โอ้โหเป็นแสนเลยสัตว์ มันจะเพิ่มหาพ่อไง นี่คืออะไร ถูกแม่ง ไอ้เย็ด เย็ด เย็ดนั่นแหละ สนามใหม่ผม มีหลังคากันด้วย อ๋อ หลังคาแบบนี้ แบบนี้ดีสุดครับท่านผู้ชมเชื่อผมเถอะ ปั๊บเรียบร้อย แค่นี้แหละพอ โห สนามนี้ โอ้โห เทพมาก เอาแม่งให้แพงที่สุดเลย สนามไหนแพงสุดผมเอาอันนั้นแหละ สนาม 50,000 ลองดูกัน โบ อี มี 55,000 ป่ะ มี 60,000 65,000 70,000 มีป่ะ 70,000 มี 70,000 ยังไง 70,000 ยังไง 70,000 ยังไง เอาไง โอ้โห 70,000 แม่งก็เหมือนเดิมแหละ แค่ขยายที่ 75,000 8 90,000 มีไหม 90,000 มีไหม มีไหม เอา 15,000 โอ้โห ยังไม่ถึงได้ 80,000 80,000 อ่ะ อันสุดท้ายละ นี่เหรอ 80,000 ไอ้เหี้ยหลังคาหายหมด <laughs> หลังคาหายหมด หลังคาหายหมด ถ้าสดชื่นเลยจังหวะนี้ ไม่มีหลังคาเหี้ยอะไรเลย
ไม่พูดวันพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันจันทร์เรายังมีเวลาอีกหลายวัน
นี่ก็พอละ
และฉันไม่อยากรีบร้อนฟังเรื่องโรแมนติกอะไรเหล่านี้
เอา งานเปิดสนามใหม่อ่ะ ถูกคอมเพน
บาย
โนแม่มึงดิ กูต้องกดเย็ดนี่หว่า ไปอัพเปิดตัวสนามใหม่แล้วเรียบร้อยครับ สนามที่แพงที่สุด ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะมาเล่น Dream League กันเช่นเคย ได้ดูสนามใหม่กันแล้ว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บาย